สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ กับคุณครู Darunee เพ็งน้อย หรือว่าครู Mint นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องคำบุพบท คำบุพบทนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเรามาทำความคุ้นเคยกับคำบุพบทนะคะ ด้วยการท่องกลอนกันก่อน บุพบทวางหน้าบท บอกกำหนดสัมพันธ์ความ หน้านามสรรพนาม จดจำไว้ก่อนใช้เอ่ย เขาบอกเลยว่าบุพบทเนี่ยให้วางหน้าบทนะคะ ซึ่งมีบอกความสำคัญนะคะ หน้าสรรพนามก็จดวางหน้าสรรพนามด้วย แล้วให้จดจำนะคะ ก่อนใช้จะต้องเป็นแบบนี้ คำบุพบทนะคะ ก็คืออะไรก็คือคำที่ใช้เขียนหรือพูดหน้าคำนามหรือคำสรรพนามนะคะ เพื่อบอกตำแหน่ง เวลา สิ่งที่คาดหวัง ความเป็นเจ้าของ สาเหตุ ผู้รับประโยชน์ เป็นต้น บุพบทนะคะมีอยู่ 2 ชนิดนะคะ ชนิดที่ 1 ก็คือคำบุพบทไม่เชื่อมกับบทอื่น ชนิดที่ 2 ก็คือคำบุพบทเชื่อมกับบทอื่น มาดูนะคะคำบุพบทที่ไม่เชื่อมกับบทอื่นนะคะ เป็นยังไงก็คือคำบุพบทที่อยู่หน้าคำหรือกลุ่มคำนาม และสรรพนาม เพื่อแสดงการทักทายหรือเป็นคำร้องเรียกเพื่อเกริ่นให้ผู้ฟังนะคะรู้สึกตัว ถ้าเป็นบุพบทนะคะ เชื่อมกับบทอื่นล่ะ ก็จะเป็นคำบุพบทนะคะที่นำหน้าคำหรือกลุ่มคำนะคะสรรพนาม วิเศษแล้วก็คำกริยาบางคำนะคะ เพื่อบอกความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคำที่อยู่หลังบุพบทกับข้อความข้างหน้า บุพบทที่เชื่อมกับบทอื่นนะคะ ก็จะแบ่งได้ดังนี้ 1. บุพบทบอกตำแหน่ง 2. บุพบทบอกเวลา 3. บุพบทบอกสิ่งที่คาดหวัง 4. บุพบทบอกความเป็นเจ้าของ 5. บุพบทบอกสาเหตุ และ 6. บุพบทบอกผู้รับประโยชน์นั่นเองค่ะ เรามาดูแต่ละตัวกันเลยนะคะ บุพบทบอกตำแหน่ง มักจะมีคำว่า ใน ใกล้ ที่ บน ตาม ใต้ แถว ชิด มาดูตัวอย่างประโยคนะคะ ที่มีคำบุพบทบอกตำแหน่งกันบ้าง พ่อตั้งกล่องรับบริจาคไว้ตามชุมชน แถวละแวกบ้านคำว่าตามนะคะ และคำว่าแถวก็คือบอกตำแหน่งนะคะ คำบุพบทบอกเวลา มีคำว่า เมื่อ ตั้งแต่ ตราบเท่า จนกระทั่ง ตัวอย่างประโยคนะคะ นักเรียนมารับใบงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หรือจะเป็นประโยคที่ว่า พ่อไปตลาดตั้งแต่เช้านะคะ ก็คือจะบอกเวลานะคะ คำบุพบทบอกสิ่งที่คาดว่าจะได้รับ มักจะมีคำว่าเพื่อ โดย กับ ต่อ ตัวอย่างประโยคกันนะคะ เราขยันทำงานเพื่ออนาคตที่ดีกว่าในวันข้างหน้าคำว่าเพื่อนะคะเป็นคำบุพบทบอกสิ่งที่คาดหวังนะคะที่ทำงานวันนี้ก็เพื่ออนาคตของวันหน้านั่นเองค่ะคำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของนะคะ มักจะมีคำว่าของ แห่ง มาดูตัวอย่างประโยคกันบ้างนะคะ ดินสอแท่งนี้เป็นของฉันคำว่าของในที่นี้นะคะ ก็บ่งบอกว่าดินสออันนี้เป็นของฉันนะคะ ระบุความเป็นเจ้าของนั่นเองค่ะคำบุพบทบอกสาเหตุ มักจะมีคำว่าด้วย โดย เพราะดูตัวอย่างประโยคนะคะ ที่เราเคยพบเห็นกัน เช่น เธอยิ้มได้เพราะเพื่อนๆเธอยิ้มได้เพราะเพื่อนๆ หมายถึงว่าเพื่อน อาจจะแสดงละครหรือเล่นตลกให้เธอดูนะคะ เธอจึงยิ้มได้ สาเหตุของความการที่เธอยิ้มนะคะ บุพบทบอกผู้รับประโยชน์ จะมีคำว่าแก่ แด่ เพื่อ ต่อ สำหรับ เฉพาะ ประโยคนะคะ ประโยคที่มีคำบุพบทบอกผู้รับประโยชน์ เช่น ครูมอบรางวัลแก่ผู้ชนะ มาดูข้อสังเกตกันบ้างนะคะ ข้อที่ 1 บอกว่าการพิจารณาคำบุพบทต้องดูหน้าที่ของคำเป็นหลัก เพราะคำต่างชนิดกันจะทำหน้าที่ต่างกันและมีความหมายต่างกัน ประโยคแรกเขาเป็นคนแก่คำว่าแก่ในที่นี้นะคะ เป็นคำวิเศษนะคะ ไม่ใช่คำบุพบท ข้อที่ 2 บอกว่า เขาให้เงินแก่คนขอทานคำว่าแก่ในที่นี้เป็นคำบุพบท คุณลุงแก่มากแล้วคำว่าแก่ในที่นี้เป็นคำกริยานะคะ และเขาให้ความเป็นกันเองแก่แขกผู้มาเยี่ยมเยือน อันนี้เป็นคำสันธานค่ะ ข้อสังเกตอีกข้อนะคะคำว่าที่จะเป็นคำบุพบทเมื่อนำหน้าคำนามหรือสรรพนาม แต่ถ้าทำหน้าที่แทนนามข้างหน้าจะเป็นคำสรรพนามเชื่อมประโยค ซึ่งจะทำหน้าที่เหมือนกับคำสันธานนั่นเองค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ แม่ไปซื้อของที่ตลาดเป็นคำบุพบทนะคะ แมวที่โรงเรียนชื่อเจ้าน้ำตาลคำว่าที่คำนี้ก็เป็นคำบุพบทเช่นเดียวกันค่ะ บอกตำแหน่งหรือสถานที่ 3. คนที่ซื้อขนมหน้าโรงเรียนจะถูกลงโทษคำว่าที่คำนี้เป็นคำสันธานนะคะ ฉันให้เสื้อผ้าแก่นักเรียนที่บ้านถูกไฟไหม้คำว่าที่คำนี้เป็นคำสันธานเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะเห็นไหมคะว่าบุพบทไม่ใช่เป็นเรื่องยากเลยนะคะ ขอให้นักเรียนสนุกกับการทำแบบฝึกหัดที่ครูเตรียมให้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในบทเรียนต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย